ใหม่เคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์จากภายในด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781
ใหม่เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะรีไวท์ช็อปทันที ส่งฟรี 24 ชั่วโมง โทร 1781
กลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อค่ะในช่วงรุ่นใหญ่ใกล้หมอนะคะแล้วช่วงนี้ค่ะคุณหมอก็จะมาพูดคุยกับพวกเรานะคะถึงวิธีการรักษาอาการหูตึงในรุ่นใหญ่วัยเพลินกันค่ะ ก็ต้องเรียนถามคุณหมอเลยค่ะวัยเพลินชมเราอยู่ก็เอาละต้องไปตรวจละขั้นตอนในการตรวจรักษาวัยเพลินที่มีอาการได้ยินเสียงแบบไม่ชัดละเริ่มได้ยินเสียงน้อยแล้วเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่อะไรบ้างอะคะ
ค่ะเมื่อคนไข้เข้ามาหาเรานะคะเราก็จะ ซักประวัติก่อนนะคะว่า
ค่ะ
คนไข้มีความเสี่ยงอะไรบ้างมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
มีประวัติการทำงานในที่เสียงดังมานานไหม
อืม
มีประวัติอุบัติเหตุทางศีรษะหรือเปล่าเพราะบางครั้งอุบัติเหตุทางศีรษะก็มีผลทำให้กระดูกหูหลุดบ้างแก้วหูทะลุหรือว่าประสาทหูเสียหาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ซักว่ามีพวกเบาหวานความดันเกาต์หรือว่าไขมันสูงไหมที่มีผลต่อ
อืม
การเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงประสาทหูพอเราก็ซักเรื่องอาการข้างเคียงอื่นๆเช่น
อืม ค่ะ
นอกจากการได้ยินลดลงแล้วมีเสียงดังในหูไหม
อื
มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนไหมเพราะอันนั้นก็เป็นอาการของ
ม อืม
Meniere disease หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าซักประวัติอื่นๆเช่นมีแขนขาอ่อนแรงหรือเปล่ามีตาลายภาพซ้อนไหม
อืม
นะคะเพราะพวกนี้ก็ต้องระวังพวกเนื้องอกในประสาทหู นะคะ
อืม
นอกจากพอซักประวัติเสร็จแล้วก็จะตรวจร่างกายตรวจสุขภาพทั่วๆไปทั้งหมดแล้วก็ตรวจร่างกายทั้งหูคอจมูกทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูว่า ส่งไปตรวจการได้ยินเขาเรียกว่า audiogram เพื่อจะเช็คระดับความสูญเสียของการได้ยิน
อืม อืม
อย่างเช่นคนเราปกติเนี่ยระดับการได้ยินที่เราควรจะได้ยินชัดก็คือใช้เสียงน้อยกว่า 25 เดซิเบลควรจะได้ยินชัด
อ๋อ ค่ะ
นะคะแต่เมื่อไหร่ถ้าสมมติตรวจการได้ยินมาแล้วพบว่าเริ่มมี การได้ยินลดลงอย่างเช่นอยู่ระหว่าง
อา
26 ถึง 40 อย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็น mild hearing loss ก็คือระดับหูเสื่อมหูตึงเล็กน้อย
อืม
พวกนี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงกระซิบ
ค่ะ
และเริ่ม ฟังไม่ชัดเจนที่บอกว่าให้ลองขยี้หน้าหูเอามือนิ้วขยี้หน้าหูหรือลองกระซิบคุณพ่อคุณแม่ถ้าเริ่มไม่ได้ยินแปลว่าเริ่มสูญเสียระดับนี้แล้ว
อืม อืม
พอหลังจากนั้น 41 จนถึง 55 เดซิเบลเนี่ยถ้าตรวจได้ระดับนี้ก็ถือว่าเป็นหูตึงปานกลาง
อืม
พวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดปกติ
ค่ะ
ค่ะแล้วอาจจะต้องใช้เสียงดัง พอสมควร
อืม
ตะโกนถึงจะได้ยินชัดทุกคำ คนวัยเพลินเนี่ยคือเขาได้ยินเสียงแต่เขาจะจับใจความไม่ได้ว่าพูดว่าอะไร ค่ะ
อ๋ออืม
แล้วพอเสียเสื่อมมากอย่างนี้ไปกว่านี้ไปเรื่อยๆอาจจะทำให้ตะโกนก็ยังไม่ได้ยินหรือถ้าใช้เสียงมากกว่า
อืม
90 เดซิเบลแล้วยังไม่ได้ยินอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นหูหนวก
ค่ะ
ซึ่งตะโกนยังไงก็ไม่ได้ยินค่ะ
อันนี้เป็นระดับที่คุณหมอบอก
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องการรักษาเพราะว่าหูตึงในแต่ละระดับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือพอเราตรวจเสร็จร่างกายเสร็จแล้วคุณหมอก็จะมาวิเคราะห์ดูว่า มีความเสี่ยงอะไรไหมถ้าสมมุติว่ามีความเสี่ยงอาจจะเป็นโรคอะไรเนี่ยคุณหมอก็จะมีการเจาะเลือด
อืม ค่ะ
เช็คโรคประจำตัว
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นอาจจะต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ
อืม
MRI เพื่อจะดู เนื้องอกในเส้นเลือดในเส้นประสาทหู
ค่ะ
พอถ้าทั้งหมดทั้งปวงดูแล้ว ปกติหมด
อืม
มีแต่เรื่องประสาทหูเสื่อมตามวัยเท่านั้น
อืม
ก็จะมาดูกันนะคะว่าเป็นกี่ข้างส่วนใหญ่แล้วประสาทหูเสื่อมมักจะเป็นสองข้าง
อืม ค่ะ
ในอัตราที่เท่ากันพร้อมๆกันแต่มีบ้างในบางคนที่เป็นข้างใดข้างหนึ่งเด่นเพียงข้างเดียว
พร้อมกัน อืม อ๋อ
แต่อีกข้างอาจจะยังดีกว่า
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องมาคุยกันกับลูกหลานแล้วคุณ พ่อคุณแม่ว่าถ้าเป็นข้างเดียวแล้วยังเสื่อมไม่มากนักหรือถึงจะเสื่อมมากแต่ยังมีอีกข้างหนึ่งที่ดีอยู่ก็จะอาจจะยังไม่ต้องใส่เครื่องช่วยฟัง
อืม อืม
เพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันยังใช้งานได้ดี
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาพูดคุยเนี่ยมันจะจับทิศทางไม่ค่อยได้
วิธีการรักษาโรคหูตึงนะคะคุณหมอบอกเลยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะถ้าเกิดว่าวัยเพลินนั้นมีเรื่องของระดับการได้ยินลดลงในระดับที่ไม่มากนะคะก็อาศัยลูกหลานหรือว่าคนรอบข้างพูดเสียงดังขึ้นหน่อยนะคะพูดได้ชัดเจนแล้วเวลาพูดก็ให้มีการจ้องหน้านะคะเพื่อที่คนวัยเพลินจะได้อ่านปากหรือว่าได้ยินอย่างชัดเจนด้วยแต่ถ้าสมมุติประสิทธิภาพในการได้ยินได้ฟังลดลงมากกว่าระดับ 50 เดซิเบลนะคะทั้งสองข้างอันนี้คุณหมอก็จะมีเครื่องช่วยฟังให้วัยเพลินได้นำไปใช้ที่บ้านด้วยค่ะนอกจากนั้นก็เป็นการดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยทั่วไปให้แข็งแรงนะคะเพื่อประสิทธิภาพในการได้ยินได้ฟังนั้นจะได้อยู่ในระดับที่คงที่ต่อไปนะคะ และสำหรับช่วงนี้ขอขอบคุณเคล็ดลับสุขภาพดีเพื่อความอ่อนเยาว์ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781 และช่วงนี้ขอขอบคุณใหม่เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะรีไวฟ์ลดเส้นผมขาดหลุดร่วงบำรุงผมใหม่ให้แข็งแรงด้วยสารนวัตกรรมจากสวิตเซอร์แลนด์ช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781 ค่ะและวันนี้ค่ะรายการสวัสดีคุณหมอต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงฐิติมาได้สกุลชูแพทย์ประจำคลินิกหูคอจมูกโรงพยาบาล Phyathai 1 ค่ะวันนี้คุณหมอกรุณามาตอบทุกข้อซักถามของวัยเพลินกราบขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใหม่เคล็ดลับผิวแลดูอ่อนเยาว์จากภายในด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781
ใหม่เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะรีไวท์ช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมง โทร 1781